ไม่ได้ลงมาไฟอ่ะ คิดว่าน่าจะแบบไปที่อื่นแน่
เปียกมีแม็กไหมพี่ถามตรง
ตรงๆไม่มีครับพี่
งั้นกูให้มึง
ไม่เป็นไรพี่
สามสิบแม็ก
ไม่เป็นไร
ไม่ อันนี้มึงเล่นช่วยแก๊งไม่ให้หรอไม่ใช่ไปยิงมั่วนี่
ไม่ยิงมั่วครับพี่ไม่ยิงมั่ว
อ่าปิ้ง
ที่ให้มาชิบ้านก็ยิงเอ้ยยิงหมดเลยครับ
อะไรนะคะปิ้งให้ภูมิไปแล้วภูมิไปขอ
ถ้าหมดผมก็ไม่ได้เติมไว้ครับพี่
ขอภูมิเลย
ไอ้ภูมิกูกระเป๋าสี่แปดเจ็ด
ได้ไอ้นี่มากกว่าใช่ไหม
เอเอเอดี
ภูมิพี่ขอเกาะสอง
สามปะ
ปิ้งปิ้งกระสุน
เอเอดีนี่แล้วเอดีหมดแล้ว
ภูมิภูมิเอากระ
กูอยากได้ยากูอยากได้ยาสี่แปดสามสี่แปดสาม
เอา เอากระสุนให้เปียกสักสามสิบได้ไหม
กระสุนต้องไปเอาที่บ้านครับ
ทันอยู่ไหมทันอยู่ไหม ทันอยู่หรอ
ทัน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 
ครับ
ครับ
เรเบลก็ได้
ยังยังครับเหลือเกาะครับ
อย่าอย่ายิงเล่นนะน้อง
ไปเพิ่ม
ครับ
เพราะนี่มันเป็นของส่วนรวมนะ
เลขอะไรครับ
ครับครับพี่ครับ
เก้าหนึ่งแปดครับ แต่ว่าน้องเตรียมของส่วนตัวมาอยู่ครับโอเคครับ
สามสามสิบนัดนะสามสิบนัด
เพนเพนน้องเตรียม
เดี๋ยวเดี๋ยวตีเอาเกาะไปเลยที่เหลือประมาณหกตัวเลขอะไรนะออตี
ตัวเก้าหนึ่งแปดครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับ
มันมึนพี่
ไปแล้ว
ไปบอกบอกดาวิก้าหยุดโพสต์เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคนนึงก็โพสต์อีก
อะ
จิ้มจิ้มเนี่ยเดี๋ยวจิ้มเอาของกับพี่ก็ได้เลขเลย
เฮียเฮียจัดการดาวิก้าดิ
ไม่ผมจะออกแล้วเนี่ย
น้องน้องให้พี่จิ้นไป
ดูคนอื่นดิเขาไอ้นี่กัน
ไม่ไม่พี่ให้จิ้มไปแล้วพี่ให้จิ้มไปแล้ว
อะไรวะคนไหนคือดาวิก้า
มันไปต่อย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับจะได้เก็บ
ต่อยเดิมพัน
เพราะว่าออตี้มีอยู่ยี่สิบแปดตัวครับ
เพนเพนขอเลยเพนเพนไม่ขอคนอื่น
รู้ป่ะเขาเขาพิมพ์มาบอกว่าอะไร
ภูมิภูมิลดลดลดแม็กให้หน่อยสามสิบเอาไปให้เปียก
ได้ได้ครับได้ครับ
ใครใครใครแบบมี เอ ดี น้อยๆมาเอาที่ผมได้ครับ
ยังไม่มียังไม่ได้อะไรเลย
ได้ได้ได้ผม
ไปขอภูมิหนูไปขอภูมิ
เวลาใส่ลูกกระสุนควักปืนออกมาก่อนนะไม่ใช่ไม่ควักปืนแล้วมาใส่
พี่ทำเอ็กเซล
ขึ้นมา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 
หมดแล้ว
ผมผมมีแค่ เอ ดี อะในตัวผมผมอยู่ในตู้หมดเลยส่วน
คันนี้พี่
คันนี้คันไหน
คันนี้สี่แปด
มึงจะไปสี่แปดใช่ไหม
ใช่
สี่แปดแรงกว่าไอ้เหี้ย จี ที บี แรงกว่า
ไม่ไม่ไม่มึงฟังนะแต่กูอยากให้ทำรถสีแบบนั้นนะมัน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 งงอ่ะ
โอเคแต่
กูอยากให้ทำสีแบบนั้นนะ
ยาปั๊มอ่ะ
พี่ครับ
อ่าครับสวัสดีครับ
เรียกวอสองคืออะไรวะ
ไปเบิกของของ
ไม่เมื่อกี้หนูไม่ได้จำเลยมีให้
มีแต่วอเจ็ด
เออใครใครใครรู้เวลามั่งอะครับเวลาร้านอะ
มีให้มาอย่างละสิบมั้งเมื่อกี้
ครับพี่
พี่ครับ
ไม่
กล่องเอดี
ไม่
ว่าว่าเอาเตะว่าไง
พี่โนผมขอเบอร์พี่หน่อยดิ
สี่แปดสี่แปดสาม
เบอร์หน่อยพี่
สี่แปดสี่แปดสามสี่แปดสองรอบแล้วก็สามเอาแล้วครับง่วงแล้วนี่เฮีย
ใช่ภูมิไหมเนี่ยภูมิแจกหมดแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเล่นรูปนี้เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวไปเอามาให้อีกห้ากระเป๋า
เอ็งชื่ออะไรนะ
จิ๊กซอว์สเกิร์ต
จิกโซ S อะไรนะ S อะไรนะ
จิ๊กซอว์ J I G S A
J G S A W ใช่ป่ะ
ใช่พี่
รออะไรอ่ะตีสามคนนอนแปดร้อยละ
ออกแล้วกูหัวร้อนว่ะกูหัวร้อนจริงๆกูหัวร้อนจริง
เฮียเราเรื่องโซนล่ะ
ๆออกออกคู่เลยก็ได้ครับผมผมหัวร้อนดาวิก้าจริงๆ
แต่เพิ่งดันอาวุธไปสองคนเลยนะ
ผมผมไม่เอาละ อืมผมหัวร้อนจริงๆปิ้งเขาลองเข้ามาในเรื่องนี้ดิโดนมันตอบผมนี่ผมโคตรน่ารำคาญเลย
เจงครับเฮีย
แป๊บนึง
ดูมันดูมัน
มันไม่ได้รู้หรอกว่าเรางานร้านกันนะ
งานร้านไม่เกี่ยวหรอกไอ้งานร้านอะไม่เป็นไรก็ได้ เรากะเล่นกันอยู่แล้ว แต่มันตอบผมส้นตีนเว้ย
ว่าไงเพื่อนกูเพิ่งมาใคร
มันบอกอะบอกว่าแล้วจะเอากับผมไหมล่ะ แล้วแต่อ่ะโอเคดู
บางกูรู้เว้ยบางครั้งมันมันมันจะมีจุดเซ็งเว้ยแบบ
ไม่
คนอื่น
อันนี้มันเกินไปดูนะดูนะเห็นปะมันแบบแบบ
มันเอาพวกเพนเอดีแก๊งไปปั๊มเล่นไปต่อยนะ
ดูดิดูดิมันน่ารำคาญเว้ยมันดูมันตอบกูเลยกูรำคาญกูออกแล้ว
ดูในไหนอะเฮีย
ดูมันพิมพ์เฮียอะไรนะมันตั้งชื่อสาลี่เฮียอะไรของมันอะ
พิมพ์ในไหน
ทวิตน่ะต่อยเดิมพันน่ะ
งัดได้อีกทีกี่โมงอะพี่
ร้านบนตีสามสิบตอนเริ่มนะ
เอาก็เลยหมดแล้วดิ
ไม่มัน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 ไม่เป็นไรหรอกเว้ยไอ้ตรงไอ้เรื่องงานร้านอ่ะกูว่าจะช่วยไม่ช่วยมันมันมันอยู่ที่คนเว้ยเพราะว่าคนเขาก็ต้องส่งเงินแก๊งกัน แต่ประเด็นคือมันอ่ะมันมันมึนเกินไปเว้ยคำพูดของมันหลาย ๆ อย่างอะเมื่อกี้ที่มันโพสต์หนึ่งหนึ่ง
ไม่อันนี้รวมของเล่น
บอกว่าใครก็ได้ได้มันบอกว่าใครก็ได้ได้หมดคำเนี้ยมันโดนส้นตีนได้เว้ยคำเนี้ยมันโดนส้นตีนได้ มันน่ารำคาญเว้ยกูพูดเลย
เจงครับเฮีย
ตรงเงี้ย
เฮีย
กูรู้มึงรู้ป่ะถ้าแบบว่า
ครับ
ถ้าจะเอามันออกอ่ะ อุ้มอุ้มของหายด้วยนะ ไม่อย่างนั้นนะมันจะเอาไอ้ปากฉลามมาไปทำเรื่องก่อปัญหา
ทำเรื่องอะไรครับเขาโดนปลดเวที
เออใช่มิงลืม
โอ้โหเชี่ยเดือดจัด
ล่าปากหายมันได้ได้ของตีปากปะหรือว่าปากหายเลย
หายไป
เลยหายไปเลยหายไปเลย
มันไม่ได้อะไรคือ
แต่ว่า
แต่มางอแงทีหลังอีกไอ้เหี้ยมาแบบงอแงอยากมาเข้าทีหลังอีกโอ้
เออแต่ถ้ามันมาทีหลังมันก็ยังมีของเหมือนเดิมอะถ้ามันได้วลีทีหลังอะ ถ้าเขาไม่รีตัวนะ
แล้วเขามองไง
มันไม่รีอยู่แล้ว
แล้วแล้วเขามองไง
มันไม่รีอยู่แล้วปะ
อืมไม่รีอยู่แล้ว
ไอไอเรื่องงัดร้านอ่ะ ถ้าใครไม่มาช่วยอย่างไอ้สเน็กไม่มาช่วยอย่างลีโอไม่มาช่วยไม่เป็นไร อันนี้กูเข้าใจนะมันมันหลายแหละมันมึงเข้าใจไหมอันนี้คือคนที่ว่างคนที่พร้อมจะส่งเงินแก๊งเออมาเล่น
ใช่ใช่
คนที่มันมันไม่พร้อมเขาก็ต้องฟาร์มของเขาเขาต้องทำอะไรของเขาก็ปล่อยเขาไปเว้ยอันนั้นอะเราไม่ต้องไปบังคับให้เขามาเล่น ก็ไม่ได้แค่นี้ก็แหละ
แต่ คนที่มาเล่นก็ควรจะมีสิทธิพิเศษนะ
ก็มันก็สนุกไงมันก็ได้สนุกไงภูมิ
ใช่คนอยากเล่นมันก็มันก็มาเล่นอะ
ผมมาซ้อมยิง
มันก็มาฟ้อมมาอะไรกันไอ้เหี้ยมัน
เพราะว่าก่อนหน้า
มามาคอไฟอะ
นี้เล่นของส่วนตัวไปเยอะมากเลยอะ
รออะไรอ่ะ
เฮียภูมิเป็นควย
ก็สุดเหลือร้อยสามสิบนะของเฮียผมไม่ได้จดไปในเซลนะ
เบลเบล
เฮีย
ไม่พี่ไม่
เดี๋ยวไปกับพี่จะปะไปดูกันเดี๋ยวพี่
ไม่ได้ได้
เดี๋ยวผมไปดูทางหลุมร้านกัน
เฮียหมัดครับเฮียหมัด
เออพี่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 เกตไปดูแล้วทักผมมาก็ได้นะ
อ่ะเดี๋ยวพี่วอพี่พี่วอบอกพี่วอ
พี่พี่เบลเบอร์อะไรครับพี่เบลเบอร์อะไรครับ
สี่แปดสี่แปดสองรอบแล้วก็สาม
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่วอบอกมาอีกทีนึง
ขึ้นไหมครับพี่
ขึ้นครับขึ้นเองชื่ออะไรนะ
โอเคครับไซย่าครับพี่ไซย่า
โอเคโอเคไซย่าเขียนไงวะผมโง่อะ H L
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
โห
มีคนอยาก
ง่วงอะดิพี่
เขาบอกอยากตรวจแค่นี้อ่ะ
ง่วงอะดิ
โอ้โหท่อนเดียว
ง่วงอะดิพี่
เออเดี๋ยวมีคนอยากฟัง
โอ้ง่วงง่วงพี่ไม่ไหวไม่ไหว
ท่อนเดียวท่อนเดียวท่อนเดียว
ง่วงง่วงง่วงวันหลังวันหลังวันหลังวันนี้ง่วงจริงจริง
โอเคได้ได้ได้วันนี้ง่วงนี่นั่นไปนอนเลยปะล่ะ
ยังกำลังมันอยู่ แต่ร้องไม่ไหวเหนื่อยมันใช้เยอะ ไม่ผมผมใช่ใช่
ทรัพยากรเสียงเยอะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ไม่คือผมไม่ชอบตั้งชื่อเป็นภาษาไทยเว้ยมันเสี่ยวถึงผมจะโง่อังกฤษนิดหน่อยแต่คือแบบผมชอบความเรียบร้อยเข้าใจปะผมชอบความเรียบร้อยไงผมผมผมไม่ชอบแบบผมไม่ชอบเสี่ยวอ่ะ
อยากชวนนะ
ใช่ใช่ไม่มีขอบคุณครับขอบคุณครับ donate ได้นะ donate ได้ donate เงินได้ donate เงินได้
รถที่นี่กับที่นู่นมันขับแบบว่าแตกต่างกันมากเลยนะ
อืมพอๆกัน
ก่อนหน้านี้นะ
อยู่ที่จูนที่ที่ที่เนี่ยกับที่นู่นผมว่าพอๆกันอยู่ที่จูนเลย